สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ RZ Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดอาวุธทางทะเลของกองทัพไทย ที่ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรแห่งพลังทำลาย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีขั้นสูงที่ทำให้ศัตรูต้องเกรงขาม นี่คือระบบขีปนาวุธ อาร์ บี เอส สิบห้า ของกองทัพเรือไทยหรือที่รู้จักกันในชื่อ Royal Thai Army อาร์ บี เอส สิบห้า Missile อาวุธร้ายแรงที่พร้อมปกป้องน่านน้ำไทยและรักษาความมั่นคงของชาติในทุกสถานการณ์ อาร์ บี เอส สิบห้า เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบพัฒนาจากเทคโนโลยีของสวีเดนโดยบริษัทซับซึ่งได้รับการออกแบบให้สามารถโจมตีเรือรบทุกขนาด รวมถึงเป้าหมายบนฝั่งได้อย่างแม่นยำ มันคือหนึ่งในขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และปัจจุบันถูกติดตั้งใช้งานโดยกองทัพเรือไทยทั้งบนเรือฟริเกตและฐานยิงชายฝั่ง อาร์ บี เอส สิบห้า รุ่นที่กองทัพไทยใช้อยู่คือรุ่น เอ็ม เค สาม ซึ่งเป็นเวอร์ชันปรับปรุงล่าสุดจากรุ่นก่อนหน้า จุดเด่นของมันคือระยะยิงที่ไกลถึงกว่า สองร้อย กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำในทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยระบบเรดาร์นำวิถีที่สามารถทำงานได้อย่างอิสระแม้ในสภาวะที่ถูกก่อกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ สี่จุดสามห้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า เมตร และมีน้ำหนักรวมกว่า แปดร้อย กิโลกรัม ส่วนหัวรบหนักประมาณ สองร้อย กิโลกรัม เป็นแบบ High Explosive Blast Fragmentation ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเจาะทะลุเกราะของเรือรบก่อนระเบิดภายใน สร้างความเสียหายรุนแรงในวงกว้าง ระบบขับเคลื่อนของ อาร์ บี เอส สิบห้า เป็นแบบเทอร์โบเจ็ตที่ช่วยให้มันสามารถรักษาความเร็วคงที่ในระดับแมค ศูนย์จุดเก้า หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบบูสเตอร์จรวดในช่วงเริ่มต้นเพื่อช่วยให้ขีปนาวุธพุ่งออกจากแท่นยิงด้วยแรงเร่งสูงก่อนเข้าสู่โหมดการบินระยะไกล ระบบการบินแบบ Sea Skimming ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถบินในระดับต่ำเพียง หนึ่งถึงสอง เมตรเหนือผิวน้ำทำให้เรดาร์ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ยากอย่างยิ่ง สิ่งที่ทำให้ อาร์ บี เอส สิบห้า เป็นอาวุธที่น่ากลัวคือระบบนำวิถีอัจฉริยะ มันใช้ระบบนำทางแบบ ไอ เอ็น เอส Inertial Navigation System ผสมกับ จี พี เอส เพื่อคำนวณเส้นทางการบินที่แม่นยำ จากนั้นในระยะสุดท้ายจะใช้เรดาร์ Active Seeker เพื่อตรวจจับและล็อกเป้าหมายโดยอัตโนมัติ แม้เป้าหมายจะมีการเคลื่อนไหวหลบหลีกหรือใช้มาตรการรบกวนสัญญาณ ขีปนาวุธยังคงสามารถติดตามและโจมตีได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ อาร์ บี เอส สิบห้า ยังถูกออกแบบให้สามารถโจมตีเป้าหมายบนฝั่งได้ ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพศูนย์ควบคุมหรือโครงสร้างทางยุทธศาสตร์ต่างๆทำให้มันกลายเป็นอาวุธร้ายแรงทั้งในภารกิจทางทะเลและภารกิจสนับสนุนทางบก ความยืดหยุ่นนี้เองที่ทำให้กองทัพเรือไทยให้ความไว้วางใจเลือกใช้งานในภารกิจป้องกันประเทศ ระบบควบคุมการยิงของ อาร์ บี เอส สิบห้า ถูกออกแบบมาให้ทำงานได้อย่างอัตโนมัติ ผู้ควบคุมสามารถตั้งค่าพารามิเตอร์เป้าหมายและปล่อยขีปนาวุธจากระยะไกลได้อย่างรวดเร็ว การประมวลผลข้อมูลจากเรดาร์เรือหรือระบบตรวจจับภาคพื้นดินจะถูกส่งไปยังระบบควบคุมกลางเพื่อคำนวณเส้นทางที่มีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นขีปนาวุธจะถูกปล่อยออกไปตามเส้นทางที่กำหนดโดยใช้ข้อมูลเรียลไทม์ในการปรับทิศทาง ในระหว่างการบิน อาร์ บี เอส สิบห้า จะสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้อัตโนมัติหากพบสิ่งกีดขวางหรือมีคำสั่งอัปเดตใหม่จากฐานควบคุม ระบบการบินแบบ Terrain Following ทำให้ขีปนาวุธสามารถบินตามลักษณะภูมิประเทศได้อย่างแนบเนียน เช่นการบินหลบตามแนวเกาะหรือภูเขาเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ข้าศึก ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในขีปนาวุธประเภทเดียวกัน ขีปนาวุธ อาร์ บี เอส สิบห้า ถูกออกแบบให้มีอายุการใช้งานยาวนานและต้องการการบำรุงรักษาต่ำ ตัวระบบสามารถติดตั้งได้ทั้งบนเรือรบขนาดกลางถึงใหญ่ เช่นเรือฟริเกตหรือเรือตรวจการติดอาวุธรวมถึงบนฐานยิงชายฝั่งแบบเคลื่อนที่ได้ การออกแบบโมดูลาร์ของระบบช่วยให้สามารถติดตั้งและเคลื่อนย้ายได้สะดวกภายในเวลาอันสั้น สำหรับกองทัพเรือไทยปัจจุบันมีการติดตั้ง อาร์ บี เอส สิบห้า บนเรือฟริเกตชั้นนเรศวรและเรือหลวงบางปะกง รวมถึงระบบยิงชายฝั่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ การมีระบบขีปนาวุธเช่นนี้ทำให้ไทยมีศักยภาพในการป้องกันน่านน้ำและควบคุมทะเลในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านสมรรถนะทางยุทธวิธี อาร์ บี เอส สิบห้า ถือว่าเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อต่อกรกับสถานการณ์การรบสมัยใหม่โดยเฉพาะ มันสามารถทำการยิงแบบคู่หรือแบบสลับเส้นทาง Salvo Attack เพื่อหลอกระบบป้องกันของเรือศัตรู และมีระบบป้องกันการแทรกแซงสัญญาณ อี ซี เอ็ม ซึ่งทำให้การรบกวนเรดาร์แทบไม่มีผลต่อการทำงาน อีกหนึ่งความโดดเด่นคือระบบป้องกันตนเองจากการถูกสกัด ด้วยเทคนิคการบินหลบหลีกในระยะสุดท้าย ขีปนาวุธจะใช้เส้นทางซิกแอร์ซอกอพร้อมลดระดับความสูงลงใกล้พื้นน้ำมากที่สุดก่อนพุ่งเข้าชนเป้าหมายแบบจู่โจม ทำให้ระบบป้องกันของศัตรูแทบไม่มีเวลาตอบสนอง อาร์ บี เอส สิบห้า เอ็ม เค สาม ยังเป็นระบบที่สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งหมายความว่ากองทัพไทยสามารถปรับปรุงสมรรถนะของขีปนาวุธได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนรุ่นใหม่ทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่หลายประเทศในยุโรปและเอเชียเลือกใช้งาน เช่นเยอรมนี โปแลนด์ ฟินแลนด์ และโครเอเชีย ในเรื่องของประสิทธิภาพทางยุทธศาสตร์ การมี อาร์ บี เอส สิบห้า ในคลังอาวุธช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพไทยในการป้องกันน่านน้ำและยับยั้งภัยคุกคามจากภายนอก การที่ศัตรูรู้ว่าไทยมีขีปนาวุธที่สามารถยิงได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร ย่อมสร้างแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์และลดโอกาสการเผชิญหน้าทางทะเลโดยตรง สำหรับการจัดหาของกองทัพไทยขีปนาวุธ อาร์ บี เอส สิบห้า ถูกส่งมอบเป็นล็อตแรกในช่วงกลางทศวรรษ สองพันสิบ และได้รับการอัปเกรดต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยมีแผนการบำรุงรักษาและสนับสนุนทางเทคนิคโดยตรงจากซาบซึ่งทำให้ระบบยังคงมีประสิทธิภาพสูงสุด การใช้งานจริงของ อาร์ บี เอส สิบห้า ถูกออกแบบให้เข้ากับสภาพภูมิศาสตร์ของไทยโดยเฉพาะ ด้วยแนวชายฝั่งที่ยาวกว่า สามพัน กิโลเมตร การมีระบบป้องกันระยะไกลเช่นนี้ช่วยให้กองทัพสามารถควบคุมทะเลอ่าวไทยและอันดามันได้อย่างมั่นคง ขีปนาวุธ อาร์ บี เอส สิบห้า ของกองทัพไทยจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือแห่งการป้องกัน แต่มันคือสัญลักษณ์ของความพร้อม ความทันสมัยและความมั่นคงของประเทศ มันคือดวงตาและมือที่มองเห็นและปกป้องผืนน้ำของเราในยามจำเป็น และนี่คือเรื่องราวของ Royal Thai Army อาร์ บี เอส สิบห้า Missile อาวุธทางทะเลสุดล้ำจากสวีเดนที่กลายเป็นกำลังสำคัญของไทยในศตวรรษใหม่ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง RZ Auto Review เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์สุดล้ำจากทั่วโลก แล้วพบกันอีกครั้งในตอนหน้าที่นี่คือ RZ Auto Review ช่องของคนรักเทคโนโลยีและพลังแห่งอนาคตครับ